การพัฒนาทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ข้าพเจ้านายวิชาญ เกรัมย์ ตำแหน่งครูโรงเรียนสุรพินพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่มาและความสำคัญ ข้าพเจ้าในฐานะผู้สอนในรายวิชาฟุตซอลในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ฟุตซอลเป็นกีฬาประเภททีม เป้าหมายของการเล่นกีฬาฟุตซอลคือพาลูกฟุตซอลให้เข้าไปยังประตูของฝ่ายตรงข้าม ในขณะเดียวกันหากขาดทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในที่ดี ในการเล่นกีฬาฟุตซอลแล้ว ก็จะทำให้การส่งบอลในการเล่นกีฬาฟุตซอลไม่มีความแม่นยำ ส่งผลทำให้การที่จะเล่นหรือส่งบอลเพื่อที่จะเล่นลูกได้แม่นยำนั้นไม่ต่อเนื่อง เพราะยังขาดทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในที่ดี ข้าพเจ้าในฐานะผู้วิจัย จึงต้องการศึกษาพัฒนาทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในที่ดี และการเคลื่อนที่หาพื้นที่ในการเล่น รวมทั้งสมรรถภาพทางกายที่ดีแก่ตัวนักเรียนเองหรือตัวนักกีฬาเอง อีกทั้งยังส่งผลทำให้การเล่นกีฬาได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในในการเล่นกีฬาฟุตซอลได้อย่างแม่นยำ สอง เพื่อพัฒนาทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน การเผยแพร่ ทักษะของนักเรียนที่เกิดจากการเรียนรู้โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ครูผู้สอนเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ต่อไป ขั้นตอนการดำเนินงาน ข้อที่หนึ่ง กำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ข้าพเจ้าได้เลือกการกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง โดยเลือกใช้แบบจำเพาะเจาะจง โดยใช้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ การสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล รวมถึงการสรุปและประเมินผล ผลการดำเนินงาน ข้อที่หนึ่ง การส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวในการเล่นกีฬาฟุตซอล เพื่อที่จะต่อบอลขึ้นไปทำเกมในแดนหน้า ข้อที่สอง สามารถสร้างโปรแกรมการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ที่สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับกีฬาชนิดต่างๆได้ บทเรียนที่ได้รับ การพัฒนาทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ โรงเรียนสุรพินพิทยา เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับการทดสอบหลังการทดลอง ผลปรากฏว่า ก่อนการทดลองมีเวลาน้อยกว่าหลังการทดลอง ซึ่งแสดงว่ากลุ่มตัวอย่างที่มีการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน มีมากขึ้น ตัวอย่างชุดแบบฝึกการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ข้าพเจ้าเลือกใช้ชุดแบบฝึกการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน อัดกำแพงในระยะ สี่ เมตร ข้าพเจ้านายวิชาญ เกรัมย์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ